ดูซิจะรอดบ่นะ โอ้ดูซิ เขาถึงประตูที่หนึ่งร้อยแล้วนะ เขากำลังเล่นอย่างขมักเขม้นซึ่งผมตายตั้งแต่ประตูที่ยังไม่ถึงสามสิบเลยนะ ดูสิเขาได้กุญแจมาแล้วนะ โอ้แป๊บนึงหันหน้าจอไม่ถนัดเลย แบบมัน เขา กำลังไขกุญแจเข้าไปเพื่อแก้รหัสนะ แก้รหัสสุดน่าเบื่อและง่ายดาย โอ้โหดูสิเขาทำอะไรของเขาก็ไม่รู้เขากำลังแก้รหัสอยู่ทั้งที่เราคงงงว่าเขากำลังทำอะไรเขาอยู่นะ โอ้ ปล่อยให้เขาทำไปงั้นแล้วกันงั้นนะ นี่ ลืมติดตามช่องเขาด้วยช่องเขาชื่ออะไรไม่รู้แต่พิมพ์ตามชื่อตรงนี้ไปก็น่าจะเห็นเนี่ยพิมพ์ตามชื่อตรงนี้ไปเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าช่องเขาชื่ออะไรนะ โอ้ผมเห็นเขาเล่นแบบรอบ่อยนะไม่รู้ว่าจะเซียนขนาดนี้เลยนะ นี่ ชื่อไม่โฟกัสอ่ะ ไม่โฟกัสอ่ะเออนั่นแหละพิมพ์ตามนี้ไปเลย เสร็จจังเนี่ย เสร็จยัง นี่ โอ้ข้างหลังมีอะไร ข้างหลังมีอะไรไหม โคตรเซียนเลยคนนี้ ชายคนนี้เขาโคตรเซียนเลย ผมจะสงสัยอยู่เลยว่ารหัสบล็อกฟุตเขาซื้อมาหรือเปล่าทำไมเขาเวลตันดิ้งทำไมเขาเวลตันได้ เห็นปกติเขาไม่น่าจะเวลตันได้เร็วขนาดนั้นนะ เขากำลัง แก้รหัสอยู่ซึ่งผมไม่รู้ว่าน่าจะเขาตอนนี้กำลังทำอะไรเขาแก้เสร็จแล้วไป ไปแล้วพวก ไปให้เร็วที่สุดไปไปไปมาพี่ตูนพี่ตูนพี่ชาติชาติเลย ท่านชาติชาติ เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยเขาผ่านแล้ว เติมเพลงหน่อยไหม เฮ้ยมีเล่นเล่นเลยสิไอ้บัตรอีตานา อาโปโตกาสนีตุลีเต อาโปสเตตูบอนอาวุอาวุลีอาเตตูว